ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมที่จะรับใช้ใต้เบื้องยุคลบาท ท่านแต่งตั้งเป็นราชองครักษ์พิเศษ มีข้อหนึ่งเขียนบอกว่าห้ามยุ่งกับการเมือง เห็นไหมครับ มันก็จบเลยพอพี่ๆน้องๆก็โทรมาหาผมอยู่ผมต้องขอบคุณเราบอกว่าเฮ้ยกุ้ง ช่วยหน่อยไม่มีใครแล้วน้อง ผมก็บอกว่าพี่ครับผมรับใช้พระเจ้าอยู่หัวแล้วผมเป็นไม่ได้หรอก ผมก็เป็นทหารของพระเจ้าอยู่หัวต่อ ผมเป็นราชองครักษ์พิเศษแล้ว มันเป็นอย่างนี้ครับเหตุผลว่าผมก็มุ่งมั่นอย่างนี้ผมไม่เอาครับอำนาจพอแล้ว บำนาญหลวงเลี้ยงผมเท่านี้แหละหลวงหลังเกษียณพอแล้ว ผมจะอยู่กับพี่น้องอย่างนี้แหละไปอย่างน้อยผมก็มีข้าวเที่ยงกินนะนะ <laughs> มี มีกาแฟหนึ่งแก้วน้ำเปล่าผมก็พอแล้วล่ะครับแล้วผู้จัดการทหารบกให้เครื่องบินผมนั่งไปแล้วก็นั่งกลับพอแล้ว น้องๆผู้อำนวยการโรงเรียนจะเอาซองค่าวิทยากรผมก็ให้ทุนการศึกษาน้องไปคืนไปผมไม่เอาหรอกหลวงเลี้ยงผมมาเยอะแล้ว พอแล้วล่ะ ไม่กี่ปีผมก็ตายแล้วครับ ใช่ไหม <laughs> สุดท้ายคิดอย่างนั้นครับ พระพุทธเจ้าบอกว่ายังไงนะพี่ปองคนเราให้นึกถึงความตายวันละเท่าไหร่ ทุกลมหายใจนะ เข้าก็ตายออกก็ตายผมทุกวันนี้ตอนนี้ผมก็นึกนะครับ ผมยังหงายท้องลงเมื่อไหร่ไม่รู้ แล้วก็มันจะเสียดายมากถ้าเราไม่ไม่ทำความดีไม่ปฏิบัติธรรมเหมือนพวกเรา ไม่สั่งสมบุญมันจะไม่มีเวลา